สวัสดีและยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในเทคโนโลยีการบินที่กำลังสร้างกระแสไปทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุด Garuda-X ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการหลังจากการพัฒนาอย่างยาวนานและเป็นความลับมาหลายปี GarudaX ถือเป็นผลลัพธ์ขององค์การทำงานร่วมกันระหว่างวิศวกรการบินทหารของไทยและพันธมิตรเทคโนโลยีจากหลายประเทศ เพื่อสร้างเครื่องบินที่ตอบโจทย์ทั้งด้านสมรรถนะ ความคล่องตัวและความทันสมัยในทุกมิติในแอวบแรกที่ได้เห็น Garuda-X สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือรูปลักษณ์ที่ดุดันและล้ำยุค ตัวลำได้รับการออกแบบให้มีคุณสมบัติสตีลลดการตรวจจับจากเรดาร์อย่างมีประสิทธิภาพ รูปทรงของจมูกเครื่องและค็อกพิทไหลลื่นไปกับลำตัวหลักทำให้ไม่เพียงดูสวยงามแต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ปีกของเครื่องได้รับการออกแบบในลักษณะเดลต้าแคนาดเพื่อเพิ่มความสามารถในการควบคุมความเร็วสูงและความเสถียรในการบิน ขณะที่หางคู่ช่วยให้เครื่องสามารถทำมุมเลี้ยวและทำภารกิจทางอากาศได้อย่างหลากหลายภายในค็อกพิทของ Garuda-X เป็นอีกหนึ่งจุดที่สร้างความประทับใจ เทคโนโลยี เอช ยู ดี แบบ สาม มิติพร้อมหน้าจอสัมผัสมัลติฟังก์ชันขนาดใหญ่ ช่วยให้การควบคุมและการอ่านค่าต่างๆเป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำเก้าอี้นักบินถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์และติดตั้งระบบช่วยชีวิตขั้นสูง รวมถึงระบบป้องกันแรงดึง G-Force ระดับสูงที่ช่วยให้นักบินสามารถทำภารกิจที่ต้องใช้ความเร็วและความคล่องตัวสูงได้อย่างปลอดภัย เครื่องมือนำร่องใช้ระบบ จี พี เอส แบบทหารผสานกับระบบ Inertial Navigation ที่แม่นยำสูงทำให้สามารถทำการบินได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณด้านสมรรถนะ Garuda-X มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่รุ่นล่าสุดที่ให้แรงขับรวมมากกว่า หกหมื่น ปอนด์ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมค สองจุดสอง และมีอัตราไต่ระดับที่รวดเร็วเป็นพิเศษความสามารถในการบินต่อเนื่องโดยไม่เติมเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ สามพัน กิโลเมตร และถ้าติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมสามารถขยายระยะปฏิบัติการได้เกือบ สี่พัน กิโลเมตร ระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ช่วยให้การตรวจจับและติดตามเป้าหมายมีความแม่นยำสูงแม้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายอาวุธประจำการของ Garuda-X ครอบคลุมทั้งการรบระยะประชิดและการโจมตีระยะไกล มีการติดตั้งปืนใหญ่อากาศ ยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมพอร์ตติดตั้งจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ จรวดอากาศสู่พื้นและระเบิดนำวิถีแบบ จี พี เอส เลเซอร์ไฮบริดนอกจากนี้ระบบควบคุมการยิงยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินรบและฐานบัญชาการอื่นๆแบบเรียลไทม์ผ่านระบบ Data Link ที่เข้ารหัสความปลอดภัยสูง Garuda-X ยังถูกออกแบบให้รองรับปฏิบัติการหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มกันน่านฟ้า การโจมตีทางยุทธวิธีการลาดตระเวนทางอากาศ หรือแม้กระทั่งภารกิจโจมตีเรือรบ ระบบเซ็นเซอร์รอบตัว สามร้อยหกสิบ องศาทำให้เครื่องสามารถตรวจจับภัยคุกคามจากทุกทิศทาง และระบบป้องกันตัวเองแบบ Active และ Passive เช่น Chaff Flare และระบบรบกวนสัญญาณเรดาร์อัตโนมัติในส่วนขององค์การบำรุงรักษา Garuda-X ใช้แนวคิด modular design ซึ่งช่วยให้การซ่อมบำรุงและการเปลี่ยนชิ้นส่วนสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว ลดระยะเวลาเครื่องจอดซ่อมลงอย่างมาก ระบบวิเคราะห์และวินิจฉัยอัตโนมัติสามารถแจ้งเตือนปัญหาได้ก่อนที่จะเกิดความเสียหายรุนแรง จึงช่วยลดค่าใช้จ่ายระยะยาว และเพิ่มความพร้อมในการใช้งานสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้รัฐบาลไทยได้ประกาศจัดหา Garuda-X ชุดแรกจำนวน สิบสอง ลำเข้าสู่ประจำการในกองทัพอากาศ ซึ่งคาดว่าจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับกำลังทางอากาศของไทยอย่างมีนัยสำคัญ ด้านราคานั้นข้อมูลอย่างเป็นทางการระบุว่า Garuda-X มีราคาต่อลำอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านบาท หรือราว แปดสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่ามีความคุ้มค่าเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบในระดับสมรรถนะใกล้เคียงกันจากต่างประเทศ โดยรัฐบาลยังได้เจรจาข้อตกลงการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนเพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมการบินในประเทศ ในมุมมองด้านยุทธศาสตร์การมี Garuda-X ประจำการจะช่วยให้ไทยสามารถปกป้องน่านฟ้าและรักษาสมดุลทางทหารในภูมิภาคได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นการยกระดับภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นของประเทศในเวทีนานาชาติ ซึ่งถือเป็นการลงทุนทั้งในด้านความมั่นคงและเทคโนโลยีที่มีคุณค่าระยะยาวแม้ว่า Garuda-X จะเป็นเครื่องบินรบที่มีสมรรถนะสูง แต่การใช้งานจริงก็ยังขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการฝึกนักบินการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง และการพัฒนาระบบสนับสนุนภาคพื้นให้พร้อมเสมอ อย่างไรก็ตามจากข้อมูลที่เปิดเผยและการทดสอบที่ผ่านมาทำให้มั่นใจได้ว่า Garuda-X จะเป็นกำลังสำคัญของไทยในทศวรรษนี้อย่างแน่นอนท้ายที่สุดนี้ Garuda-X ไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ของความก้าวหน้าด้านการบินทหารของไทย แต่ยังเป็นตัวแทนขององค์การพัฒนาทางเทคโนโลยีและความร่วมมือระดับนานาชาติที่เกิดขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และสำหรับแฟนๆ ของเทคโนโลยีการบินและผู้ที่ติดตามความเคลื่อนไหวด้านความมั่นคง Garuda-X คือหนึ่งในโปรเจกต์ที่ควรจับตาเป็นอย่างยิ่ง เพราะนี่คืออนาคตขององค์การป้องกันน่านฟ้าไทยในยุคดิจิทัล และนี่คือการรีวิวจาก Auto Review ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารและการรีวิวครั้งต่อไป